สบายดีพ่อแม่พี่น้องมดทุกคนเนาะพบกับเฮาอีกแล้วซองเกา่าซองเดิมเนาะซองคิดปักได้เนาะเมื่อนี้กับเฮากับสิบปีกนจีนายเนะาะกับอุปกรณ์กับมีคล้องเนาะพี่น้องเนาะแล้วกับเสียมเสียมคู่ใจของเฮาตัวนี้ก็คือจะไปกนจีนายเนะาะกับสิบปีใหญ่ๆนั้นไปกันเลยเลาะไปเสีเนาะเห็นหรือกับกนเนาะ bao khui gì nha. má ba con? Không, chấp vậy. Siết đút, chín nai không à? Bỏ hết มาตัวไอ้จีน่ามีคือจีน่าพี่น้องคนดสองบาทนึ่งใหญ่เลยมีสามตัวพี่น้องมีก่อข้อดื่มตัวหนึ่งอ้าแมนมันมามี ลูกบอลนี่ได้ลูกได้เต่าแล้วตัวนี่มาคนจีนายนนกันได้พี่น้องเด้อโอ้อีเกียงก็นี่ตัวแม่ไข่เนาะพี่น้องเน,นาะนี่เนาะนาจะโอ้หูเดียวได้สซงเมียไว้เก็บเนาะอันนี้กองกองเก็บเก็บจีนายเด้ไงของ ที่นายกัดไปใสที่นายบักคําแบงพี่น้อง นี่คือจีน่ายเนาะซักไปเรียบรย้อยเนาะนี่เนาะอยู่ธรรมศาสตร์บา้านเฮาเนาะอยู่ลาเนาะมาเลาะคนจีน่าย นี่คือตัวเป็นๆพี่น้นองเลยนี่เนาะอันนี้ก็คือคุ้ยข้างมันเนาะนีะ่ก็ได้มาแล้วเนาะนึ่งตัวโอ้โตัวแม่ ที่นายอะไรเนา่ยลกม,มือคุ้นเลยเ,ลยเป็นจิงไดพี่น้องสักหัวพ่อได้ฆ่ามัน จิโลไตดินเนาะมันคือมันซ้อนกันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้อีกเกียงเนาะตัวแม่เนาะตัวนี้เนาะอันั้นก็ต้นตัวนี้เนาะตัวนี้คือตัวหูเนาะหัวมันเองเนาะอันนี้เมียมันที่นนองไอมาคัดขบซุกเขากันนันดนี่เลาะไปสิไหนเนาะพี่น้อง ่อไปหาเห็นกับกลเนาะหาบ่เห็นกับบ่กลเพราะว่าบ่เห็นเด้แม่นแม่นอีหยังน่น้อยหึเบิ่งเมันยังนั่นอนนี่หึิงน้อยน้องเนาะอเห็นคุยินายแม่นอเนาะพี่น้องเนาะได้อพี่น้องเอ้ย อันนี้โมเมนต์จีน่ายเนาะนี่อึ้งรั่วตัวนี้อือคุยอึ้งตัวนี้คุยอึ้งตัวนี้อึอง้งเก่าเนาะมากนจีนายเด้อพี่น้องเด้อมากนจีนายหนำเด้อ เน้เน้ว่าน้าผาอะไรเยอะผ้าอะไรเอะะเร็ตผ่าปูนี่ผิดคาดีเนี่ยออกอ่ะเออนี่หน่าแองหน่อยนะมาสรุปเขาแล้วก็เลยดาดีมนดูผิดคาดีตัวนั้นมันคาดีนงๆ จะนด้วีคาีจะบอกแล้วอันนี้บริดมันพาแล้วนี vs, ่บริปเหระบริปจากอันมีไข่แล้วก็หลือมีไข่แล้วก็บริ่าาาานาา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 ัาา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 ัาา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 า ก <laughs> บได้ไลายเนาะได้ซ้ำพ <laughs> ออายุเขากินนะคะเบื้องี้คือกางพู้เนี่ยเดียวเบื้องนี้คนละซับนะกางพู้เบื้องคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์และกดกระดิ่งกระดิ่งติดตามติดตามด้วยนะขอขอบใจน้องเลยขอขอบใจขอจขอบใจแล้วกันเลยอ <laughs> ๋อ <laughs>